HPV วัคซีนคืออะไร
HPV หรือ Human Papilloma Virus เป็นไวรัสที่เกิดได้จากการมีเพศสัมพันธ์ และเป็นสาเหตุส่วนใหญ่ของการเกิดมะเร็งช่องคลอด มะเร็งปากมดลูก มะเร็งทวารหนัก มะเร็งช่องปากและลำคอ และมะเร็งอวัยวะเพศชาย และยังทำให้เกิดหูดหงอนไก่อีกด้วย
เริ่มฉีดตอนไหน และฉีดกี่เข็ม
เริ่มฉีดได้ตั้งแต่อายุ เก้า ปี หากเริ่มฉีดตอนอายุน้อยกว่า สิบห้า ปี แนะนำให้ฉีด
สอง เข็ม
หากฉีดตอนอายุมากกว่า สิบห้า ปี แนะนำให้ฉีด สาม เข็มค่ะ
HPV วัคซีนป้องกันมะเร็งปากมดลูกได้กี่เปอร์เซ็นต์
ป้องกันมะเร็งปากมดลูกได้สูงสุดถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นอยู่กับชนิดและสายพันธุ์ที่ครอบคลุมค่ะ
สามารถป้องกันได้นานเท่าไหร่ สามารถป้องกันได้อย่างน้อย สิบ ปี แต่อย่างไรก็ตามควรไปตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูกตามที่กระทรวงแนะนำครับ ปัจจุบันกระทรวงสาธารณสุขฉีดให้เด็กนักเรียนผู้หญิงชั้นป ห้า ฟรีทุกคน
วัคซีน
HPV ควรฉีดในผู้ชายด้วยหรือไม่ ผู้ชายก็ควรฉีดเช่นเดียวกัน เนื่องจากสามารถทำให้เป็นมะเร็งในเพศชายได้ เช่นมะเร็งองคชาต
ไปฉีด HPV วัคซีนกัน